บรรพชิตกับคฤหัสถ์ละสังโยชน์ได้ไม่เท่ากัน อนุรุทธะทั้งหลาย ภิกขุในธรรมวินัยนี้ได้ฟังว่า ภิกขุชื่อนี้ทำกาละแล้ว พระผู้มีพระภาคทรงพยากรณ์ว่าดำรงอยู่ในอรหัตผล ก็ท่านนั้นเป็นผู้อันภิกขุนั้นได้เห็นเอง หรือได้ยินมาว่า ท่านนั้นเป็นผู้มีศีลอย่างนี้บ้าง ว่าท่านนั้นเป็นผู้มีธรรมอย่างนี้บ้าง ว่าท่านนั้นเป็นผู้มีปัญญาอย่างนี้บ้าง ว่าท่านนั้นเป็นผู้มีวิหารธรรมอย่างนี้บ้าง ว่าท่านนั้นเป็นผู้พ้นวิเศษแล้วอย่างนี้บ้าง ภิกขุนั้นเมื่อระลึกถึงศรัทธา ศีล สุตตะ จาคะ และปัญญาของภิกขุนั้น จะน้อมจิตเข้าไปเพื่อความเป็นอย่างนั้นบ้าง อนุรุทธะทั้งหลาย ความอยู่สำราญย่อมมีได้แก่ภิกขุ แม้ด้วยประการฉะนี้แล อนุรุทธะทั้งหลาย ภิกขุในธรรมวินัยนี้ได้ฟังว่า ภิกขุชื่อนี้ทำกาละแล้ว พระผู้มีพระภาคทรงพยากรณ์ว่าเป็นโอปปาติกะ แล้วจักปรินิพพานในภพนั้น มีอันไม่กลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดา เพราะโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าสิ้นไป ก็ท่านนั้นเป็นผู้อันภิกขุนั้นได้เห็นเอง หรือได้ยินมาว่า ท่านนั้นเป็นผู้มีศีลอย่างนี้บ้าง ว่าท่านนั้นเป็นผู้มีธรรมอย่างนี้บ้าง ว่าท่านนั้นเป็นผู้มีปัญญาอย่างนี้บ้าง ว่าท่านนั้นเป็นผู้มีวิหารธรรมอย่างนี้บ้าง ว่าท่านนั้นเป็นผู้พ้นวิเศษแล้วอย่างนี้บ้าง ภิกขุนั้นเมื่อระลึกถึงศรัทธา ศีล สุตตะ จาคะ และปัญญาของภิกขุนั้น จะน้อมจิตเข้าไปเพื่อความเป็นอย่างนั้นบ้าง อนุรุทธะทั้งหลาย ความอยู่สำราญย่อมมีได้แก่ภิกขุ แม้ด้วยประการฉะนี้แล อนุรุทธะทั้งหลาย ภิกขุในธรรมวินัยนี้ได้ฟังว่า ภิกขุชื่อนี้ทำกาละแล้ว พระผู้มีพระภาคทรงพยากรณ์ว่าเป็นสกทาคามี จักมายังโลกนี้คราวเดียวเท่านั้น แล้วทำที่สุดทุกข์ได้ เพราะสังโยชน์สามสิ้นไป และเพราะราคะ โทสะ และโมหะเบาบาง ก็ท่านนั้นเป็นผู้อันภิกขุนั้นได้เห็นเอง หรือได้ยินมาว่า ท่านนั้นเป็นผู้มีศีลอย่างนี้บ้าง ว่าท่านนั้นเป็นผู้มีธรรมอย่างนี้บ้าง ว่าท่านนั้นเป็นผู้มีปัญญาอย่างนี้บ้าง ว่าท่านนั้นเป็นผู้มีวิหารธรรมอย่างนี้บ้าง ว่าท่านนั้นเป็นผู้พ้นวิเศษแล้วอย่างนี้บ้าง ภิกขุนั้นเมื่อระลึกถึงศรัทธา ศีล สุตตะ จาคะ และปัญญาของภิกขุนั้น จะน้อมจิตเข้าไปเพื่อความเป็นอย่างนั้นบ้าง อนุรุทธะทั้งหลาย ความอยู่สำราญย่อมมีได้แก่ภิกขุ แม้ด้วยประการฉะนี้แล อนุรุทธะทั้งหลายภิกขุในธรรมวินัยนี้ได้ฟังว่าภิกขุชื่อนี้ทำกาละแล้วพระผู้มีพระภาคทรงพยากรณ์ว่าเป็นโสดาบันมีความไม่ตกต่ำเป็นธรรมดาเป็นผู้เที่ยงมีอันจะตรัสรู้เป็นเบื้องหน้าเพราะสังโยชน์สามสิ้นไป ก็ท่านนั้นเป็นผู้อันภิกขุนั้นได้เห็นเองหรือได้ยินมาว่า ท่านนั้นเป็นผู้มีศีลอย่างนี้บ้าง ว่าท่านนั้นเป็นผู้มีธรรมอย่างนี้บ้าง ว่าท่านนั้นเป็นผู้มีปัญญาอย่างนี้บ้าง ว่าท่านนั้นเป็นผู้มีวิหารธรรมอย่างนี้บ้าง ว่าท่านนั้นเป็นผู้พ้นวิเศษแล้วอย่างนี้บ้าง ภิกขุนั้นเมื่อระลึกถึงศรัทธาศีลสุตตะจาคะและปัญญาของภิกขุนั้น จะน้อมจิตเข้าไปเพื่อความเป็นอย่างนั้นบ้าง อนุรุทธะทั้งหลายความอยู่สำราญย่อมมีได้แก่ภิกขุแม้ด้วยประการฉะนี้แล อนุรุทธะทั้งหลายภิกขุณีในธรรมวินัยนี้ได้ฟังว่า ภิกขุณีชื่อนี้ทำกาละแล้ว พระผู้มีพระภาคทรงพยากรณ์ว่าดำรงอยู่ในอรหัตผล ก็ท่านนั้นเป็นผู้อันภิกขุณีนั้นได้เห็นเองหรือได้ยินมาว่า ท่านนั้นเป็นผู้มีศีลอย่างนี้บ้าง ว่าท่านนั้นเป็นผู้มีธรรมอย่างนี้บ้าง ว่าท่านนั้นเป็นผู้มีปัญญาอย่างนี้บ้าง ว่าท่านนั้นเป็นผู้มีวิหารธรรมอย่างนี้บ้าง ว่าท่านนั้นเป็นผู้พ้นวิเศษแล้วอย่างนี้บ้าง ภิกขุณีนั้นเมื่อระลึกถึงศรัทธาศีลสุตตะจาคะและปัญญาของภิกขุณีนั้น จะน้อมจิตเข้าไปเพื่อความเป็นอย่างนั้นบ้าง อนุรุทธะทั้งหลายความอยู่สำราญย่อมมีได้แก่ภิกขุณีแม้ด้วยประการฉะนี้แล อนุรุทธะทั้งหลายภิกขุณีในธรรมวินัยนี้ได้ฟังว่าภิกขุณีชื่อนี้ทำกาละแล้ว พระผู้มีพระภาคทรงพยากรณ์ว่าเป็นโอปปาติกะ จากปรินิพพานในภพนั้นมีอันไม่กลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดา เพราะโอรัมภาคิยะสังโยชน์ห้าสิ้นไป ก็ท่านนั้นเป็นผู้อันภิกขุณีนั้นได้เห็นเองหรือได้ยินมาว่า ท่านนั้นเป็นผู้มีศีลอย่างนี้บ้าง ว่าท่านนั้นเป็นผู้มีธรรมอย่างนี้บ้าง ว่าท่านนั้นเป็นผู้มีปัญญาอย่างนี้บ้าง ว่าท่านนั้นเป็นผู้มีวิหารธรรมอย่างนี้บ้าง ว่าท่านนั้นเป็นผู้พ้นวิเศษแล้วอย่างนี้บ้าง ภิกขุณีนั้นเมื่อระลึกถึงศรัทธาศีลสุตตะจาคะและปัญญาของภิกขุณีนั้น จะน้อมจิตเข้าไปเพื่อความเป็นอย่างนั้นบ้าง อนุรุทธะทั้งหลายความอยู่สำราญย่อมมีได้แก่ภิกขุณีแม้ด้วยประการฉะนี้แล อนุรุทธะทั้งหลายภิกขุนีในธรรมวินัยนี้ได้ฟังว่าภิกขุณีชื่อนี้ทำกาละแล้ว พระผู้มีพระภาคทรงพยากรณ์ว่าเป็นสกทาคามีจักมายังโลกนี้คราวเดียวเท่านั้นแล้วทำที่สุดทุกข์ได้ เพราะสังโยชน์สามสิ้นไปและเพราะราคะโทสะและโมหะเบาบาง ก็ท่านนั้นเป็นผู้อันภิกขุณีนั้นได้เห็นเองหรือได้ยินมาว่า ท่านนั้นเป็นผู้มีศีลอย่างนี้บ้าง ว่าท่านนั้นเป็นผู้มีธรรมอย่างนี้บ้าง ว่าท่านนั้นเป็นผู้มีปัญญาอย่างนี้บ้าง ว่าท่านนั้นเป็นผู้มีวิหารธรรมอย่างนี้บ้าง ว่าท่านนั้นเป็นผู้พ้นวิเศษแล้วอย่างนี้บ้าง ภิกขุณีนั้นเมื่อระลึกถึงศรัทธาศีลสุตตะจาคะและปัญญาของภิกขุณีนั้น จะน้อมจิตเข้าไปเพื่อความเป็นอย่างนั้นบ้าง อนุรุทธะทั้งหลายความอยู่สำราญย่อมมีได้แก่ภิกขุณีแม้ด้วยประการฉะนี้แล อนุรุทธะทั้งหลายภิกขุณีในธรรมวินัยนี้ได้ฟังว่าภิกขุณีชื่อนี้ทำกาละแล้ว พระผู้มีพระภาคทรงพยากรณ์ว่าเป็นโสดาบันมีความไม่ตกต่ำเป็นธรรมดาเป็นผู้เที่ยงมีอันจะตรัสรู้เป็นเบื้องหน้าเพราะสังโยชน์สามสิ้นไป ก็ท่านนั้นเป็นผู้อันภิกขุณีนั้นได้เห็นเองหรือได้ยินมาว่า ท่านนั้นเป็นผู้มีศีลอย่างนี้บ้าง ว่าท่านนั้นเป็นผู้มีธรรมอย่างนี้บ้าง ว่าท่านนั้นเป็นผู้มีปัญญาอย่างนี้บ้าง ว่าท่านนั้นเป็นผู้มีวิหารธรรมอย่างนี้บ้าง ว่าท่านนั้นเป็นผู้พ้นวิเศษแล้วอย่างนี้บ้าง ภิกขุณีนั้นเมื่อระลึกถึงศรัทธาศีลสุตตะจาคะและปัญญาของภิกขุณีนั้น จะน้อมจิตเข้าไปเพื่อความเป็นอย่างนั้นบ้าง อนุรุทธะทั้งหลายความอยู่สำราญย่อมมีได้แก่ภิกขุณีแม้ด้วยประการฉะนี้แล อนุรุทธะทั้งหลายอุบาสกในธรรมวินัยนี้ได้ฟังมาว่า อุบาสกชื่อนี้ทำกาละแล้ว พระผู้มีพระภาคทรงพยากรณ์ว่าเป็นโอปปาติกะ จักปรินิพพานในภพนั้นมีอันไม่กลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดาเพราะโอรัมภาคิยะสังโยชน์ห้าสิ้นไป ก็ท่านนั้นเป็นผู้อันอุบาสกนั้นได้เห็นเองหรือได้ยินมาว่าท่านนั้นเป็นผู้มีศีลอย่างนี้บ้าง ว่าท่านนั้นเป็นผู้มีธรรมอย่างนี้บ้าง ว่าท่านนั้นเป็นผู้มีปัญญาอย่างนี้บ้าง ว่าท่านนั้นเป็นผู้มีวิหารธรรมอย่างนี้บ้าง ว่าท่านนั้นเป็นผู้พ้นวิเศษแล้วอย่างนี้บ้าง อุบาสกนั้นเมื่อระลึกถึงศรัทธาศีลสุตตะจาคะและปัญญาของอุบาสกนั้น จะน้อมจิตเข้าไปเพื่อความเป็นอย่างนั้นบ้าง อนุรุทธะทั้งหลายความอยู่สำราญย่อมมีได้แก่อุบาสกแม้ด้วยประการฉะนี้ อนุรุทธะทั้งหลายอุบาสกในธรรมวินัยนี้ได้ฟังมาว่า อุบาสกชื่อนี้ทำกาละแล้ว พระผู้มีพระภาคทรงพยากรณ์ว่าเป็นสกทาคามี จักกลับมายังโลกนี้เพียงคราวเดียวแล้วทำที่สุดทุกข์ได้เพราะสังโยชน์สามสิ้นไปเพราะราคะโทสะและโมหะเบาบาง ก็ท่านนั้นเป็นผู้อันอุบาสกนั้นได้เห็นเองหรือได้ยินมาว่าท่านนั้นเป็นผู้มีศีลอย่างนี้บ้าง ว่าท่านนั้นเป็นผู้มีธรรมอย่างนี้บ้าง ว่าท่านนั้นเป็นผู้มีปัญญาอย่างนี้บ้าง ว่าท่านนั้นเป็นผู้มีวิหารธรรมอย่างนี้บ้าง ว่าท่านนั้นเป็นผู้พ้นวิเศษแล้วอย่างนี้บ้าง อุบาสกนั้นเมื่อระลึกถึงศรัทธาศีลสุตตะจาคะและปัญญาของอุบาสกนั้น จะน้อมจิตเข้าไปเพื่อความเป็นอย่างนั้นบ้าง อนุรุทธะทั้งหลายความอยู่สำราญย่อมมีได้แก่อุบาสกแม้ด้วยประการฉะนี้ อนุรุทธะทั้งหลายอุบาสกในธรรมวินัยนี้ได้ฟังมาว่า อุบาสกชื่อนี้ทำกาละแล้ว พระผู้มีพระภาคทรงพยากรณ์ว่าเป็นโสดาบันมีความไม่ตกต่ำเป็นธรรมดาเป็นผู้เที่ยงมีอันจะตรัสรู้เป็นเบื้องหน้าเพราะสังโยชน์สามสิ้นไป ก็ท่านนั้นเป็นผู้อันอุบาสกนั้นได้เห็นเองหรือได้ยินมาว่าท่านนั้นเป็นผู้มีศีลอย่างนี้บ้าง ว่าท่านนั้นเป็นผู้มีธรรมอย่างนี้บ้าง ว่าท่านนั้นเป็นผู้มีปัญญาอย่างนี้บ้าง ว่าท่านนั้นเป็นผู้มีวิหารธรรมอย่างนี้บ้าง ว่าท่านนั้นเป็นผู้พ้นวิเศษแล้วอย่างนี้บ้าง อุบาสกนั้นเมื่อระลึกถึงศรัทธาศีลสุตตะจาคะและปัญญาของอุบาสกนั้น จะน้อมจิตเข้าไปเพื่อความเป็นอย่างนั้นบ้าง อนุรุทธะทั้งหลายความอยู่สำราญย่อมมีได้แก่อุบาสกแม้ด้วยประการฉะนี้ อนุรุทธะทั้งหลายอุบาสิกาในธรรมวินัยนี้ได้ฟังมาว่าอุบาสิกาชื่อนี้ทำกาละแล้ว พระผู้มีพระภาคทรงพยากรณ์ว่าเป็นโอปปาติกะ จักปรินิพพานในภพนั้นมีอันไม่กลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดาเพราะโอรัมภาคิยะสังโยชน์ห้าสิ้นไป ก็ท่านนั้นเป็นผู้อันอุบาสิกานั้นได้เห็นเองหรือได้ยินมาว่าท่านนั้นเป็นผู้มีศีลอย่างนี้บ้าง ว่าท่านนั้นเป็นผู้มีธรรมอย่างนี้บ้าง ว่าท่านนั้นเป็นผู้มีปัญญาอย่างนี้บ้าง ว่าท่านนั้นเป็นผู้มีวิหารธรรมอย่างนี้บ้าง ว่าท่านนั้นเป็นผู้พ้นวิเศษแล้วอย่างนี้บ้าง อุบาสิกานั้นเมื่อระลึกถึงศรัทธาศีลสุตตะจาคะและปัญญาของอุบาสิกานั้น จะน้อมจิตเข้าไปเพื่อความเป็นอย่างนั้นบ้าง อนุรุทธะทั้งหลายความอยู่สำราญย่อมมีได้แก่อุบาสิกาแม้ด้วยประการฉะนี้ อนุรุทธะทั้งหลายอุบาสิกาในธรรมวินัยนี้ได้ฟังมาว่าอุบาสิกาชื่อนี้ทำกาละแล้ว พระผู้มีพระภาคทรงพยากรณ์ว่าเป็นสกทาคามีจักกลับมายังโลกนี้เพียงคราวเดียวแล้วทำที่สุดทุกข์ได้เพราะสังโยชน์สามสิ้นไปเพราะราคะโทสะและโมหะเบาบาง ก็ท่านนั้นเป็นผู้อันอุบาสิกานั้นได้เห็นเองหรือได้ยินมาว่าท่านนั้นเป็นผู้มีศีลอย่างนี้บ้าง ว่าท่านนั้นเป็นผู้มีธรรมอย่างนี้บ้าง ว่าท่านนั้นเป็นผู้มีปัญญาอย่างนี้บ้าง ว่าท่านนั้นเป็นผู้มีวิหารธรรมอย่างนี้บ้าง ว่าท่านนั้นเป็นผู้พ้นวิเศษแล้วอย่างนี้บ้าง อุบาสิกานั้นเมื่อระลึกถึงศรัทธาศีลสุตตะจาคะและปัญญาของอุบาสิกานั้น จะน้อมจิตเข้าไปเพื่อความเป็นอย่างนั้นบ้าง อนุรุทธะทั้งหลายความอยู่สำราญย่อมมีได้แก่อุบาสิกาแม้ด้วยประการฉนี้ อนุรุทธะทั้งหลายอุบาสิกาในธรรมวินัยนี้ได้ฟังมาว่า อุบาสิกาชื่อนี้ทำกาละแล้ว พระผู้มีพระภาคทรงพยากรณ์ว่าเป็นโสดาบันมีความไม่ตกต่ำเป็นธรรมดาเป็นผู้เที่ยงมีอันจะตรัสรู้เป็นเบื้องหน้าเพราะสังโยชน์สามสิ้นไป ก็ท่านนั้นเป็นผู้อันอุบาสิกานั้นได้เห็นเองหรือได้ยินมาว่าท่านนั้นเป็นผู้มีศีลอย่างนี้บ้าง ว่าท่านนั้นเป็นผู้มีธรรมอย่างนี้บ้าง ว่าท่านนั้นเป็นผู้มีปัญญาอย่างนี้บ้าง ว่าท่านนั้นเป็นผู้มีวิหารธรรมอย่างนี้บ้าง ว่าท่านนั้นเป็นผู้พ้นวิเศษแล้วอย่างนี้บ้าง อุบาสิกานั้นเมื่อระลึกถึงศรัทธาศีลสุตตะจาคะและปัญญาของอุบาสิกานั้น จะน้อมจิตเข้าไปเพื่อความเป็นอย่างนั้นบ้าง อนุรุทธะทั้งหลายความอยู่สำราญย่อมมีได้แก่อุบาสิกาแม้ด้วยประการฉนี้แล